ถ้าคุณจะกินปลาคุณก็ต้องรักษาน้ำคุณจะกินเขียดคุณก็ต้องรักษาป่านั่นแหละก็เลยมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พี่น้องชนเผ่าเนี่ยจะทำลายบ้านตัวเอง
เหมือนเขาเป็นต้นน้ำอะค่ะ ใช่ แต่เราอะเป็นเป็นปลายเป็นปลายน้ำแล้ว อย่างพวกอาหารการกินการจับปลาการปลูกคือยังไงเราก็ต้องต้องได้มาจากเขาด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้กันอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพราะว่าไม่ง่ายเลยนะครับที่กว่า หกสิบ ชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยจะมารวมตัวกันอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครแบบนี้แต่ว่าวันนี้กันมีหนึ่งในนิทรรศการที่น่าสนใจครับแล้วก็จัดทำโดยกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เองด้วยบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นน่าสนใจมากๆพลาดไม่ได้ครับ จุดนี้นะครับก็คือนิทรรศการสื่อผสมนะครับที่เรียกว่าประตูแห่งความจริงนะครับจัดทำโดยชาวบ้านชุมชนห้วยมะกอกจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับด้านนอกนะครับก็จะเห็นตัวอย่างของแร่ฟลูออไรด์ในพื้นที่นะครับซึ่งมีมูลค่ามหาศาลแล้วก็มีความพยายามที่จะเข้าไปทำสัมปทานเหมืองนะครับแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่อต้านอย่างต่อเนื่องและเมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องนะครับก็จะเจอกับกระจกที่สะท้อนตัวเรานะครับแล้วก็เขียนว่าทุกคนคือชาติพันธุ์สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าโครงการที่ไปเกิดขึ้นในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยแม้จะดูห่างไกลกับคนเมืองนะครับแต่ทุกโครงการครับย่อมก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อสภาพภูมิอากาศซึ่งนั่นก็จะเป็นผลกระทบที่ย้อนกลับมาหาเราด้วยนั่นเองครับ
เราอยากจะสร้างพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่ชนเผ่าได้ออกมาสื่อสารเรื่องราวของเขาได้ออกมาสื่อสิทธิ์ของเขาว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรอยู่เขากำลังเจอกับอะไรเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรก็เลยดึงน้องๆจากสี่หมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่นะก็จะเป็นหมู่บ้านกระเบิดดินเราก็เห็นการตามข่าวที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้คัดค้านโครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยบ้านห้วยมะกอกจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เป็นเคสของเหมืองแร่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นแร่ฟลูออไรด์บ้านท่าตาฝั่งกำลังต่อสู้ในเรื่องของการสร้างเขื่อนในแม่น้ำสารวินถ้ามีเขื่อนเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยในหมู่บ้านของเขาเนี่ยก็จะโดนน้ำท่วมไปหมดเลยชาวบ้านเนี่ยกำลังรณรงค์ว่าคัดค้านเรื่องของการประกาศพื้นที่ทับเขตอุทยานในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านเนี่ยเราก็มีการดึงน้องจากในเมืองมาด้วยครับเอามุมมองที่ ผ่านทีวีผ่านบทเรียนผ่านสื่อต่างๆที่เขาเคยเห็นแค่ผ่านตรงนั้นนะได้มาเจอพื้นที่จริงๆ mindset ทัศนคติมายาคติบางอย่างที่ถูกรัฐสร้างขึ้นมาถูกสื่อสารผ่านสื่อเหล่านั้นมันจริงหรือเปล่าเราก็มาเรียนรู้ทักษะการใช้เครื่องมือสื่อทั้งสามชนิดเนาะวิดีโอภาพนิ่งศิลปะลงไปผลิตผลงานจริงๆในพื้นที่ร่วมกับน้องในเมืองด้วยได้ผลงานออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยนำมาสู่วันนี้ที่เรามาจัดนิทรรศการของน้องๆที่ทำร่วมกันเออมันก็จะมีมิติของทั้งคนในเมืองแล้วก็น้องๆจากบนดอยที่ถูกปรับความเข้าใจใหม่โดยเฉพาะเรื่องการสร้างโลกร้อนทำให้เกิดโลกร้อนหรือเผาป่าทำไร่เลื่อนลอยอะไรอย่างเงี้ยครับมันถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วว่าจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยไม่เป็นอย่างนั้นโดยสิ้นเชิงเลยแต่ในทางกลับกันพี่น้องที่อยู่บนดอยทั้งหลายเนี่ยกลับเป็นผู้ที่ดูแลทรัพยากรดูแลผืนป่าดูแลแหล่งน้ำเพราะนั่นคือบ้านเขาถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็ต้องรักษาบ้านเหมือนที่คำกล่าวของผู้เฒ่าผู้แก่เล่าไว้ว่า ถ้าคุณจะกินปลาคุณก็ต้องรักษาน้ำคุณจะกินเขียดคุณก็ต้องรักษาป่านั่นแหละก็เลยมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พี่น้องชนเผ่าเนี่ยจะทำลายบ้านตัวเอง
พอเห็นอย่างก็อยากจะสื่อสารอยากจะช่วยกันรณรงค์หรือให้คนภายนอกได้เห็นมากขึ้นหรือมีกิจกรรมอะไรก็อยากจะเข้าร่วมเพราะว่ามันมันเป็นการส่งผลที่ดีต่อทุกคนด้วยเหมือนเขาเป็นต้นน้ำอะค่ะใช่แต่เราเป็นเป็นปลายเป็นปลายน้ำแล้วอย่างพวกอาหารการกินการจับปลาการปลูกคือยังไงเราก็ต้องต้องได้มาจากเขาด้วยใช่ ใช่มันเชื่อมโยงมาถึงคนคนกรุงคนในเมืองทั้งหมดเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมที่พลาดโอกาสนะครับนิทรรศการพื้นที่สื่อสิทธิ์พื้นที่ส่งเสียงยังจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกสามารถเข้าไปติดตามในแฟนเพจ อาร์ ทู เอส ได้อีกช่องทางหนึ่งครับ